สำหรับใครที่มีวิดีโอแล้วอยากจะใส่ซับไตเติลลงไปในวิดีโอนะครับผม แล้ววันนี้เราก็จะมาพูดถึงซับไตเติลนะครับ เป็น trick ที่ผมใช้นะฮะบางครั้งนะครับ ผมรับใส่ซับไตเติลใน Fastwork นะครับ ผมมักจะใช้เทคนิคเหล่านี้นะครับในการทำซับไตเติล ข้อแรกนะครับคือ trick ในการที่เวลาที่แบบเราเพิ่ม layer text เข้าไปใช่ไหมเราก็ทำการเปลี่ยนสีเปลี่ยนฟอนต์นะครับจัดตำแหน่งอะไรให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะขยายเทคเนี่ยขยาย layer นี้นะครับให้สุดวิดีโอก่อนนะครับ อันนี้คือ trick ที่ 1 ของผมนะครับ หลังจากขยายเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มาฟังท่อนแรกว่าเขาพูดว่าอะไรใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการเขียนนะครับข้อความนั้นลงไป แล้วพอหมดประโยคปุ๊บเราค่อยตัด layer text นะฮะแล้วก็ฟังแบบนี้ซ้ำอีกซ้ำอีกนะฮะทำแบบนี้เรื่อยๆ มันก็จะได้เทคที่มีขนาดเท่ากันตำแหน่งที่เดียวกันนะครับ อันนี้เป็น trick ที่ 1 เลยนะครับ ส่วน trick ที่2นะครับที่ผมใช้นะนั่นก็คือผมปรับขนาดนะครับให้อ่านง่ายนะอันนี้คือมันอยู่ที่วัตถุประสงค์ของซับไตเติลนะเพราะว่าเราต้องคำนึงถึงนะฮะว่าซับไตเติลเนี่ย คนที่จ้างเราหรือว่าเราเนี่ยอยากจะใส่เนี่ยเพราะอะไร เราไม่ได้ใส่เพราะความสวยงามใช่ไหมฮะเราใส่เพื่อที่จะให้คนที่เข้ามาดูคลิปเราเนี่ยเขาได้อ่านแล้วก็เข้าใจเนื้อหาในวิดีโอของเรานะครับ ดังนั้นขนาดเนี่ยมันจะไม่เล็กเกินไปนะแล้วมันก็จะไม่ได้ใหญ่เกินไป เพราะว่าถ้าใหญ่เนี่ยเดี๋ยวมันจะแย่งซีนวิดีโอของเรานะฮะดังนั้นจะต้องดูว่าเฮ้ยขนาดเนี่ยมันเท่าไหร่ ผมไม่ได้มีขนาดที่ตายตัวนะครับว่าต้องเป็นฟอนต์เท่าไหร่นะแต่เอาง่ายๆว่าเวลาที่เราลองทำเนี่ยลอง capture หน้าจอมาดู แล้วเอาดูในมือถือก็ได้ เพราะว่าประมาณ 95% เนี่ยของคนที่ดูวิดีโอของเราเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในมือถือ เราก็มาดูเฮ้ยมันอ่านง่ายไหมมันใช้ได้ไหมนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งสำคัญที่เราควรจะคำนึงถึงนะครับผมนี่ก็เป็น trick ที่2นะดูในเรื่องของขนาดนะครับขนาดตึ๊ดๆนะแล้ว trick ที่3นะครับสำหรับผมนะก็คือเรื่องของการใส่ลูกเล่นนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามันมีข้อความนะครับ อย่างเช่นแบบข้อความที่แบบอยากจะเน้น อย่างเช่น สมมติวิดีโอของลูกค้าผมเนี่ยเขาเป็นอาหารที่กินแล้วลดความอ้วนเนี่ย พอไปถึงประโยคที่ว่ากินแล้วผอมจริงๆอะไรเงี้ยผมก็อาจจะแบบขยายตัวหน่อย เขาก็จะแบบ ดูมีอะไรที่มันเน้นมากขึ้นนะครับ ในข้อความปกติก็ธรรมดานะครับ ยาวๆไปนะครับ ตัวปกติเลยเหมือนกันเป๊ะนะแต่ในบางคำเนี่ยอย่างเช่นแบบ กินแล้วดีจริงๆฉันกินจริงๆอะไรเงี้ยเน้นย้ำเนี่ยเราสามารถขยายตัวอักษรได้นะหรือลูกเล่นอีกอันนึงก็คือเรื่องของการใส่สีลงไปนะครับถ้าเกิดว่าเราเบื่อที่แบบว่าเป็นซับไตเติลสีขาวนะครับในบางคำที่เราเน้นย้ำเนี่ยเราอาจจะใส่สีส้มนะครับหรือว่าสีอะไรก็ได้ที่เข้ากับธีมวิดีโอของเขานะครับก็จะทำให้แบบว่าวิดีโอของเราเนี่ยมีลูกเล่นนะครับ และนี่ก็คือ 3 ทริคนะครับในการทำซับไตเติลนะจากแอป KineMaster ของผมเลยนะครับจริงๆแอปอื่นก็ได้นะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมทำแล้วรู้สึกว่ามันง่ายเนี่ยผมคิดว่าแอป KineMaster เนี่ยมันง่ายนะครับใครเอาไปลองทำแล้วเป็นยังไงเนี่ยเอามาอวดกันนะครับผมทริคแรกก็คือยืดขนาดนะฮะของ layer ให้เต็มนะครับแล้วค่อยเปิดทีละวรรคทีละวรรคเนาะ อันที่ 2 ก็คือเรื่องของการปรับขนาดนะครับให้อ่านง่ายนะเอามาเทียบกับมือถือของเราเลยนะฮะแล้วอันที่3เนี่ยก็คือการใส่ลูกเล่น ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มขนาดหรือว่าการใส่สีสันลงไปนะครับในซับไตเติลของเรานะครับผมเห็นว่าอันนี้เนี่ยมีประโยชน์นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์เก็บไว้ดูได้เลยนะครับ หรือใครอยากจะมีคำถามอย่างอื่นนะครับ สามารถคอมเมนต์ถามได้เลย เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังนะครับผมในคลิปต่อๆไปเนาะ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราทั้งใน Facebook และใน YouTube ด้วยนะครับ